มีฟักทอง ซื้อมานานละ นะครับ ชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะทำเมนูง่ายๆ ให้เด็กได้กินผัดฟักทองกับหมู หมูเป็นหมูหมักนะครับ หั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หมูก็ เอาออกมาละลาย สักพักหนึ่ง ไม่ทันใจเลยใส่ไปในกระทะอย่างนั้นแหละปรุงรส ด้วยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย น้ำตาลทรายช้อนน้อยๆนะครับก็ผัดใส่น้ำผัดอ่อนๆเละๆเด็ก ง่ายๆชอบกินนะครับมีกลิ่นหอมด้วยใบโหระพา พริกไม่ใส่นะครับพริกไทยไม่ใส่นะเด็ก กินเผ็ดไม่ได้ เสร็จแล้วก็ตัก ใส่จานไว้เลย นะครับเมนูอื่นมีเด็กโตอันนี้เด็กเล็ก นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว